ใครแบบเราบ้าง คือเราอะไม่ได้ทำงานบริษัท เพราะเราออกมาเลี้ยงลูก แล้วก็หางานออนไลน์ทำเป็นสิบกว่าที่แล้วก็หาแล้วก็ไม่ได้ หาแล้วก็ไม่ได้ จนมาเจอที่เนี่ยเพื่อนๆ โอ้ที่สุดท้ายทำได้เป็นแสนกว่าแล้วไม่กี่เดือนเอง ก็เลยอยากมาบอกว่ามันไม่ต้องสต็อกด้วยนะ แล้วก็สามารถที่จะซื้อ หนึ่งชิ้นมีแถมหนึ่งชิ้นนะภายในเดือนนี้ตั้งแต่ยาสระผมเคอ่าเขาเรียกอะไรลดผมร่วงคอลลา ไฟเบอร์ ลดอ้วน กาแฟ ชา อุ้ยมีจิปาถาทั้งตัว เป็นพวกสุขภาพแล้วก็รักสวยรักงามนะคะ เออ ผู้หญิงเราต้องใช้อยู่แล้วอะยาสีฟันยังมีเลยเพื่อนๆ เอ้าหนึ่งแถมหนึ่งรีบเข้ามานะ มีเอ่อแจกด้วย ใครอยากได้ก็เอาไฟเบอร์ไปลองก่อน หรือห้าสิทธิ์มีแจกสามร้อย ใครสนใจกดสนใจใต้โพสต์
อ่ะให้ดูรีวิวนะคะ ที่นี่รีวิวเยอะมากเพราะคนทำเนี่ยเป็นล้านคนแล้วอ่ะเดี๋ยวดูอ่ะเลือกมาค่ะเขาทำอะไรกันบ้างไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ทำได้หมดนะนี่อ่ะ แม่บ้านเลี้ยงลูกเห็นไหมทำแค่วันละหนึ่งถึงสองชั่วโมงเนี่ยเขาก็ได้มาแล้วสี่หมื่นเห็นไหมทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะอ่ะยินดีแบ่งปันใช่ไหมคะอ่ะแล้วก็คนต่อไป อ่ะลองคนไหนอ่ะคนนี้ก็ได้ นี่เห็นไหมเดี๋ยวบอกว่าเนี่ยแม่ในรายได้เนี่ยต่อวันต่อวันนะที่เขาคลิกมาเพราะเนี่ยมันมีวันที่อยู่ อยู่บ้านเลี้ยงลูกเหมือนกันนะ ใช้เวลาว่าง สองถึงสาม ชั่วโมงต่อวันก็โปรโมทแอปได้ แล้วคนที่เป็นพวกแท็กซี่เป็นที่กระเป๋ารถเมล์อะไรก็มาทำนะ เดี๋ยวหารีวิวให้ดู ครูอะไรตำรวจอะไรก็ทำนะนี่นี่แบบเรียนนะ เนี่ยมีเป็นร้อยคลิปเนี่ยมาอ่านออกไหมคะเนี่ยแบ่งปันเทคนิควันละสามถึงสี่พันเนี่ยเนี่ยอ่าห้าแกนหลักที่ทำได้แล้วก็นี่นี่สี่เดือนหกหลักอ่ะมาเรียนฟรีได้เลยจ้า อ่ะนี่พาไปถอนเงินนี่พี่ปานะ อ่ะสินค้าแล้วก็มีแบบนี้มีเยอะแยะ อ่ะนี่แจกฟรีนะไม่ขายแต่แจกอ่ะมารับกันก่อนได้นะเข้ามารับกันแล้วก็นี่เห็นไหมได้แสนกว่านี่เรามีทริปเรือยอชต์ด้วยเห็นไหมเออเฮ้ยอ่ะกดเข้าไปจะถอนให้ดูแล้วนะ กดเข้าไปตรงนี้นะแล้วมันก็มีปุ่มถอนเงินเห็นไหม อันนี้พี่ปาจะถอนให้ดูนะ พี่ปาก็จะถอนแค่พันเดียวให้ดูนะ ใส่จำนวนเงินไปแล้วใส่เลขที่บัญชีไปแล้วนะกดถอนเงินอ่ะรอ โอ ที พี มาก่อนนะ แอปหนึ่ง รหัสเข้าไปนะ โอ ที พี แล้วก็กดยืนยันว่าเราจะถอนเงิน เห็นไหม เขาบอกว่าจำนวนเงินที่ถอนนะพันกับหกสิบแปดนะคะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะ รอรอ เอส เอ็ม เอส เข้านะคะ นี่ เอส เอ็ม เอส มาแล้วของ K-Bank เขาส่งมาเองเลยเห็นไหมเนี่ยนี่นี่เข้าเห็นไหม เข้าเก้าร้อยกว่าบาท เพราะว่ามันหักภาษีนะ